ดีค่ะฮัลโหล大家好，今日嚟煲湯俾大家睇。煲烚啊，煲呢個豬展，煲呢個節瓜湯嘅啊。首先咧就要烚呢個啊豬展先，烚一烚佢先啊。เราจะมาลวกหมูสันในนะคะ เราซื้อมานิดเดียวใส่ไม่เยอะนะคะ เราก็จะลวกซะก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็นแฟงนะคะ ลูกแฟงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาเปลือกออกนะคะ เอาเปลือกออกแล้วก็เราจะมาหั่นนี่ก็จิกว่าจิกว่าอยู่เลยเจ๋งแกเอาเปลือกออกแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็มาฉีดตายเก่าที่อ่ะโปจิกว่าทอง เอาเปลือกออกก่อนนะคะไพ่เพระจะมาต้มซุปนะคะสำหรับเมืองไทยก็เอามาต้มจืดหรือจะเอามาแกงนะคะสำหรับคนจีนก็เอามาต้มซุปหรือว่าเอามาผัดใส่วุ้นเส้น ผัดใส่วุ้นเส้นหรือว่าจะมาทำเอามาผัดกระดูกหมูอะไรแบบนี้ บ้านเราก็ต้มจิ้มน้ำพริกเลยนะคะ มันสามารถเอามาต้มซุปได้จ้า กำลังโปจิกวาทองเอาเปลือกออกก่อนนะคะหลอกเคท่าอย่างกันละเราจะไม่ใส่ไม่ใส่ผักอย่างอื่นนะคะใส่เฉพาะแฟงอย่างเดียวจะไงหรอจีกว่าก็จะหลอกเคท่าแกโป้แอจี้หยนที่อ่ะซุปนี้ก็จะบำรุงร่างกายและทำให้ผิวดีเลือดลมดีนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนไม่หนาวมากนะคะอีกาที่เฮแล้วจำหมูกำตรงจะหมูกำตรงอย่าหมูกำหยิดละก็แม่จะโป้เรียกว่าโฮเซขับกันละเหมาะสำหรับหน้านี้นะคะหน้าจะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาวนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยจ้า ก็มาอยู่เลยชิดละ หั่นครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ หั่นครึ่งแล้วก็ตัดครึ่ง ต้มแค่สี่ลูกสี่ลูกก็พอละ อีกลูกนึงเอาไว้ลวกจิ้มน้ำพริก ไว้กินกับน้ำพริกนะคะ อีกลูกนึงเก็บไว้ก่อนจ้า โปเซโกจะเก่ากันละเรียกว่าเซโกหั่นเป็นแบบนี้นะคะ หั่นครึ่งหนึ่งนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง 材料好簡單啊，材料好簡單，一陣睇啦。เดี๋ยวมาดูกันจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นยาจีนที่เราแช่น้ำไว้ประมาณสิบห้านาทีได้ก็ให้เหยือกชอยอ่ะ 浸咗水十五分鐘，無花果、蓮子、百合同埋玉竹。อันนี้เป็นยาจีนนะคะ มีอ่า ใส่ เม็ดบัวด้วย แล้วก็จะมีหยกจก อันนี้เขาเรียกว่าหยกจก同埋蓮子แล้วก็จะมีเรียกว่าหมูฟ้ากออันนี้ลูกมะเดื่อนะคะ ใส่ลูกมะเดื่อไปด้วย ลูกมะเดื่อมีความหวานนะไปต้มซุปนะคะ จะหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยจ้า โอเค ตอนนี้หมูก็ได้แล้วเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก็มาจี้จีนจะสาบโหก็ละ อยู่ในใส่ก้อนแจงเลยฮะ โอเคจ้าเรามาดูกันเลยนะคะ เราจะใส่แฟงไปก่อนนะคะ ฟองที่จิกว่าเหรอเฮ้ย ฟองเหรอเฮ้ยจิกว่า ใส่หมูเข้าไปจ้ะ ฟองที่จี้จินเหรอเฮ้ย สับโหจี้จินเดี๋ยวฟองเหรอเฮ้ย ก็ที่ฟองที่เหยือกชอยเหรอเฮ้ย ชิมโปเหยือกชอยฟองเหรอเฮ้ย หยกจกลีนจีปะหับหมูฟ้ากอ โอเค เหลืองพีนเกิ้งใส่ขิงไปสองแว่นนะคะ ขิงสองแว่น ใส่น้ำเข้าไปค่อนหม้อ เราจะใช้เวลาต้มประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงอ๋อโป้ตายคอยัดก็จ้องเจ้าเก่ากันละ ต้มประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะคะ รอให้น้ำเดือดเรามาจับเวลากันนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้โอเคนะคะ เปิดไฟ รอให้น้ำเดือดเราถึงมาจับเวลา ก็มาตั้งตัวตายกวนเจ้าสิ้นไก่สีกานะ มาจ้าเดือดพล่านแล้วตายกวนแล้วเอาใส่ฝอจ้องใส่ฝออ่ะเราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ ตอนนี้ก็จับเวลาเลยนะคะไก่สีกาละ มาจ้าครบเวลาแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงจ้าเกาใส่จงหลายากระจงโอเค เรามาดูกันเลย โอเคมาก โอเคมาก อืม ใส่เกลือเข้าไปหนึ่งช้อนชา ฟองยากัน ได้ยิ้มเหรอเฮ้ย ยากันหยิบ เชงเชงเตะอ่ะ ซิวซิวถิ่ม อืม โอเคแล้วนะคะ นี่จ้ะ ซุปของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก้าวติมแล้วแต่ก้าวที่ท้อง โอกาสตัน โอเค ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ